ด้านครูเอฟมนเทียน อย่างได้ที่ด้านโรงพยาบาลวิเศษครับ ปอนณัฐวุฒิ ปอนขยับมาซ้ายครับอาร์มร้อยโพส เปิดยัดมาสลาวุธแล้วแปรลูกนี้หูยแป๊กครับ โอ้ทางด้านอาร์มร้อยโพสลูกนี้ครับจังหวะเปิดหน้าเท้า ของทางด้านสลาวุธแก้วสีดำ โดนไม่เต็ม อย่างที่ทางด้านตายประธานครับ เปิดมาลูกนี้เก็บที่ทางด้านท็อปใต้ ลูกนี้ท็อปใต้ลื่นครับ อย่างที่บอลณัฐวุฒิลูกนี้ฟาวครับเป็นด้านคูแอฟ อย่างที่ด้านสารต้น สารต้น วางมาพัก พิงผู้ตัดสินเป่าจุดโทษเลย โอ้เอาละครับจังหวะจะพลิกจะบิดครับแล้ว มีมือไปกอดจากด้านหลังครับ มีมือนะฮะ ทักเดินไปครับลูกนี้เดินไปครับ ทักเดินไปฮะ
ไอ้ตากไอ้ตากตาก
ไปไหนไม่รู้
ไอ้ตากไอ้ตาก
ยิงเรียบไป
ไอ้ตาก
อย่างว่า อย่างว่า
เปลี่ยนเป็นจ่าเป็นจ่า
อย่างว่า
จ้า เยี่ยมเยี่ยม
โอ้โหเอาครับ ยังทำประตูไม่ได้เอาครับลูกนี้แก้มา ปอนให้มาลูกนี้แล้ว ขยับมาลูกนี้บุญยังตัดได้ครับ สารต้น โอ้ลงบาร์วิเศษวันนี้มาโคตรดีเลยนะ ขยับซ้ายมาครับอาร์มร้อยโพส อาร์ม ขยับมาที่สารต้น สารต้น
บีบแล้วบีบแล้วบีบแล้วบีบเลยเออ
เจอดีเลยฮะตอกมาลูกนี้อ้ามจีรวงศ์เกียวครับ ตัดทิ้งออกข้างไปครับ
หาคู่เลยหาคู่เลยหาคู่เลยเฮ้ย
ตอนนี้ด้านธีรวัตร ไอปอนณัฐวุฒิ และจะยัดเข้าในครับ ผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับ ลงไปใหม่ทางด้านออฟชาคิดลูกนี้ตัวต่อยกขาสูง เอาละครับสวยอะจับมือจับไม้ อย่างนี้นะอ้ำชีวงศ์สเกียวครับ ออฟชาคิด ออฟ ฝากมาที่แพทย์นคร
เอา
พลิกแล้วใส่ซ้ายครับลูกนี้ไม่ผ่านลอยครับอาครับดาบสองอ้ำ ลูกนี้ครับเขียวเหนียวซับเขียวเหนียวซับยัด แล้วยก แพทดึงครับโอ้โห
ให้บอลจ่ายให้บอลจัน
จะฟอนแอนบอลผู้ตัดสินบอกว่าโดนหัวนม ไปต่อ แผนนกร ใส่ขวาเรียบยังอยู่ เอาละครับตัวต่อตัดบอลได้ ขยับขวาครับจานกอฟบ้ากาม ย้อนมา เอาละครับแล้วก็ให้มาตัวต่อไหลเข้าใน ลึกอะ ลึกครับ คุยออกมาที่ทางด้านครูแอปครับ มนเทียนครับเกียงไกรชัยพรครับ
ไปพี่ไปไปพี่ไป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 
แผนนกร มนเทียนเปิดลูกนี้ติดทางด้านอาร์มร้อยโพสนะบอลออกข้าง
เอ้ย
อย่างได้เป็นลูกครับ
ตามไป พี่ออสเนี่ย
ให้มาที่ตั้ม พลิกแล้วยัดลูกนี้บุญยางโคตรเหนียวอะแผงหลังทางด้านโรงพยาบาล มาเลยครับทางด้านปอนณัฐวุฒิครับตีบอลด้วยขวา
ไปไหนพี่
จับบอลลูกนี้ครับจันกอฟบอลยาวไปครับออฟชาคิดดักไว้ ใต้ประธานเบิ้ลมาที่ทางด้านท็อปใต้